สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่พานะคะ ในส่วนของแบรนด์ เอ บี พี เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำในส่วนตัวที่นอนตัวเนี้ยชื่อรุ่นเขาเป็นรุ่นใหม่ชื่อรุ่นของ แอล วัน นะคะ ที่นอนรุ่น แอล วัน นะคะ ในส่วนของโครงสร้างเขาด้านในนะคะเขาจะมีตัว Pocket Spring ตัวนี้นะคะเสริมในส่วนของยางพาราหนาอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว ตัวที่นอน แอล วัน นะคะของเราตัวนี้จะดีอย่างนึงตรงที่ว่าเรามีให้ลูกค้าได้นอนถึงสองสเปคเลยนะคะ อย่างลูกค้าชอบที่นอนหกฟุต ลูกค้าเลือกไม่ได้ระหว่าง firm กับ soft ลูกค้าสามารถนอนได้ทั้งสองท่านในคนละสเปคได้เลยค่ะ หรืออยากได้สเปคตัวเดียวก็เลือกได้เลย ในการรับประกันโครงสร้างเรารับประกันโครงสร้างให้สิบปี แนะนำในส่วนของที่นอนตัวนี้ก็เป็นสเปคตัวมาใหม่เหมือนกันนะคะ ชื่อรุ่นของ เอ็กวัน นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบสปริงนะคะ ก็คือตัวนี้ของเราจะมีด้านล่างจะเป็นชั้นตัว base foam แล้วก็มีในส่วนของยางพาราหนาสามนิ้วก็ด้านบนนะคะของเราตัวนี้เป็นแบรนด์นำเข้าก็คือตัวนี้ค่ะ คือเป็นผ้าเย็นของเรานำเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้คือมี memory foam มียางพาราเวลาเรานอนนะคะ มันจะ support แล้วก็โอบสรีระร่างกายเราได้อย่างดี ก็ในส่วนของการรับประกันนะคะ เรารับประกันโครงสร้างให้สิบปี ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ มองหาในส่วนของตัวที่นอนที่ไม่ชอบแบบมีสปริงหรือชอบในส่วนของคนนอนนุ่มนะคะ หนูแนะนำมาในรุ่นของเอ็มบัตได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าชื่อรุ่นของเขาคือเจสซี่นะคะ ความหนาของที่นอนของเขาตัวนี้นะคะ หนาอยู่ประมาณ สิบสอง รวมความฟูก็เกือบ สิบสาม นิ้วเลยนะคะ ก็เดี๋ยววิภาจะพามาลองตัวนี้นะคะเขาจะเป็นดีไซน์ อ่ะเป็นแบบเย็บติดเลยนะคะ ลูกค้าดีไซน์ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่สวยนะคะชั้นวัสดุของเขาด้านในเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนพวกสปริงเลยนะคะ แต่ว่าสปริงของเราเป็นสปริงอิสระเลยนะคะ ก็ด้านบนตัวนี้นะคะ ดีไซน์ข้างบนก็คือเราเสริมตัวความหนาของตัวยางพารามาให้ลูกค้าถึงสามนิ้วเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะในส่วนของแบรนด์เรา เราจะเน้นในตัวส่วนของผ้าเย็นโดยตรงเลยนะคะ อากาศบ้านเราเป็นอากาศที่ร้อน เราแนะนำมานอนในผ้าเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า ต่อให้เราจะปูผ้าหรือนอนตรงเนี้ยความเย็นของผ้าเราก็จะนอนสบายขึ้นนะคะ present นะคะตัวในรุ่นของตัวโซนาต้านะคะ ในสเปคตัวที่นอนของเรารุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Pocket Spring แล้วก็จะมีตัวชั้นวัสดุเสริมตัว Memory Foam แล้วก็ในส่วนของยางพารานะคะ ในส่วนของตัวผ้าเย็นตัวนี้นะคะ เป็นผ้าเย็นนำเข้า ตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัว Memory Foam กับยางพาราของเรานะคะ จะ support ในการนอน ถ้าลูกค้ามีปัญหาในการนอนปวดหลัง มีปัญหาเรื่องกระดูกนะแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลย รุ่นของโซนาต้านะคะ ตัวนี้นะคะอ่า memory foam ของเราตัวนี้ก็คือใช้เป็นมือทั้งก้อนเลยนะคะ ชื่อรุ่นตัวนี้เขารุ่นฟิโอนานะคะอ่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนนุ่มนะคะอ่าถ้าลูกค้ามองหาที่นอนที่เป็น memory foam ตัวนี้หนูการันตีให้เลยนะคะ นุ่มนอนสบาย มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ เวลานอนอ่าตัวนี้นะคะในส่วนของตัวที่นอนของเราเดี๋ยววิภาจะเปิดให้ดูด้านในนะคะ ว่าตัวเนี้ย ดีไซน์หน้าตาเขาเป็นยังไง เวลาเรานั่งนะคะ เวลามาพวกนี้มันจะนุ่มตามสรีระร่างกายของเรานะคะ เวลาเรานอนเราจะสบายมากเลยนะตัวเมนส่วนของ memory foam ของเรานะคะอ่ามันจะค่อยๆคืนตัวช้าๆนะคะ เวลาเรานอนลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะตรงเนี้ยก็ในส่วนของตัวโครงสร้างที่นอนเราเรารับประกันโครงสร้างให้สิบปีอยู่แล้วนะ ในส่วนของตัวเนี้ยของเราอ่ะมีซิปเลยนะคะลูกค้ารอบเลย ถ้าเกิดที่นอนเปื้อนหรืออะไรสามารถถอดซักได้เลยนะคะ ที่นอนรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าด้านในชั้นวัสดุเขาจะเป็นตัวสปริงบอลเนียลค่ะ สปริงเป็นสปริงธรรมดา แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้านอนตัวเนี้ยที่นอนความหนาของเรามันหนาอยู่ประมาณ สิบสอง นิ้ว เวลานอนนะคะ ความสะเทือนของตัวที่นอนน้อยมากค่ะลูกค้า ถ้าอย่าง แปด นิ้วหรือ สิบ นิ้วอย่างเงี้ย การสะเทือนของที่นอนก็ยังมีแต่ที่นอนหลังนี้นะคะ ลูกค้า ยิ่งหนาถึง สิบสอง นิ้ว ความสั่นสะเทือนของเขายิ่งน้อยลงค่ะ ก็เดี๋ยววิภาจะพามาเปิดในส่วนตัวที่นอนดูนะคะว่าดีไซน์หน้าตาที่นอนก็เป็นอย่างไร ความหนาของเขาเนี่ยค่ะอยู่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ ด้านล่างเป็นตัวสปริงบอนเนียลนะคะ ก็คือสปริง อ่าเป็นแบบขดลวดแต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาเรานั่งค่ะลูกค้าพวกนี้อ่าลดการสั่นสะเทือนเขาได้เยอะมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนอาจจะนอนแข็ง แต่ว่ารุ่นนี้ที่นอนของเราไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไปนะคะการันตีเลยถ้าลูกค้าไม่ได้หาราคาที่สูงมากแนะนำตัวที่นอนตัวนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนตัวที่ของเราโชว์นะคะเตียงไฟฟ้าของเราจะมีสองแบบนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวในรุ่นของตัวกระดูกงูนะคะ ไม้ที่เราทำด้านในนะคะ เป็นไม้บีบนะคะ ลูกค้าพวกนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนแล้วก็พวกนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ พวกนี้มันจะระบายอากาศแล้วก็ support ได้ดีค่ะ ในส่วนของตัวที่นอนตัวนี้นะคะ เป็นตัวในส่วนของตัวที่นอนยางพารา ตัวนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของตัวรีโมทตัวนี้ถ้ารุ่นนี้เป็นชื่อรุ่น เอ พี สองศูนย์สาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นรีโมทแบบมีสายนะคะ ตัวปรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะมีหกปุ่มนะคะ ปุ่มด้านบนตัวนี้ของเราจะปรับตัวระหว่างตั้งแต่หลังจนถึงตัวบ่าของเราเลยนะคะ จะสามารถปรับได้ประมาณ แปดสิบ องศานะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับเท้า อ่าเนี่ยค่ะ ลูกค้าพี่พานะคะจะมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเตียงไฟฟ้าชื่อรุ่นเขา เอ พี เก้าศูนย์สอง เอ็น นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นระบบรีโมทไร้สายที่นอนตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ เพราะลูกค้าอยากได้ตัว Memory Foam หรือตัวยางพารานะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว Memory Foam ราคาอาจจะแพงกว่าตัวเมมอ่าตัวยางพารา แต่ว่าลูกค้าเลือกได้นะคะ ถ้าเมมก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนนุ่ม ยางพาราก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนแน่นนะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่ของเราอ่ารีโมทนะคะ ลูกค้าหามันจะมีฟังก์ชันการใช้งานปรับตัวนี้จะเยอะกว่าตัว สองศูนย์สาม นะคะ ตัวเตียงไฟฟ้ารุ่นนี้สามารถปรับได้ถึง เก้าสิบ องศา วิภาจะพาปรับให้ดูนะคะ ตัวนี้จะปรับหลัง ของเราจะดีตรงที่ตัวรุ่นนี้นะคะ ปรับหลังไม่พอนะคะ ตัวด้านบนของเราสามารถปรับตัวบ่าได้เลยนะคะ ตัวนี้เวลาเรานั่ง มันจะสามารถรับต้นคอได้อย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยววิภาจะปรับเท้าให้ดู อ่ะปรับได้สุดเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าจะนอนนะคะ ก็คือปรับตรงปุ่มด้านตรงกลางได้เลยค่ะ ตัวนี้จะปรับท่านอน ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าระบบการนอนของเราได้เลย ว่าเรานอนท่าไหนที่สบายเราค่ะ สามารถจัดเซตท่านอนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาลูกค้านอนในที่มืดอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ของเรามีไฟส่องใต้เตียงให้ด้วย สามารถเสียบตัว ยู เอส บี สามารถใส่ชาร์จได้ แล้วถ้าลูกค้าตัวรีโมทมันหายแล้วมันเกะกะลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้เลยนะคะ